สวัสดีค่ะครูเหมียวนะคะ วันนี้วันพุธครูเหมียวก็จะมาสอนเด็กๆใน เรื่องวันแม่แห่งชาตินะคะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะคะ ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ สัญลักษณ์ของวันแม่ก็คือดอกมะลินะคะ การปฏิบัติตนในวันแม่นะคะ เด็กๆต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ และช่วยงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เด็กๆมาท่องคำคล้องจอง กับครูเหมียวนะคะ แม่แม่แม่จ๋า วันแม่วันที่อะไร 12 สิงหามั่นใจ เด็กๆจำไว้ให้ดี 12 สิงหาของทุกปี อย่าลืมไหว้แม่กันเอ่ยอีกหนึ่งรอบนะคะ แม่แม่แม่จ๋า วันแม่วันที่อะไร 12 สิงหามั่นใจ เด็กๆจำไว้กันให้ดี 12 สิงหาของทุกปี อย่าลืมไหว้แม่กันเอ่ย และ คุณครูก็มีใบงานที่แจกเด็กๆก็ได้รับใบงานกันไปแล้วนะคะ คุณครูให้ทำใบงาน หน้าแรกก็จะให้เด็กโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ โยงเส้นจากคู่ภาพที่เหมือนกันเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ ระบายสีรูปดอกมะลิให้สวยงาม ดอกมะลิของเราก็จะเป็นสีขาว ใบของมันก็จะเป็นสีเขียวนะคะ และหน้าต่อไปให้เด็กเขียนตามรอยปะเลข 6 ถึงเลข 10 นะคะ เนี่ยนะคะ เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 10 แล้วก็มานับนะคะ แอปเปิล 1 2 3 4 5 6 ก็เขียนเลข 6 ลงไปตรงเส้นตรงนี้นะคะ ต่อไปให้เด็กจับภาพคู่เหมือนนะคะ การปฏิบัติตนต่อแม่ อันแรกคือ เด็ก ไหว้แม่ใช่ไหมคะ เอาดอกมะลิไปให้แม่ก็จับคู่เหมือนให้เหมือนกัน ภาพที่2แล้วก็ภาพ3ภาพที่มันเหมือนกันก็ลงเส้นจับคู่ภาพให้เหมือนกันค่ะ ต่อไปให้เด็กระบายสี ให้สวยงามนี่ระบายสีวิธีการระบายสีนะคะ ให้เด็กๆวนสีนะคะ ห้ามขีดอย่างนี้นะคะ ถ้าขีดอย่างนี้มันจะทำให้เลอะทำให้ไม่สวยงาม วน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 ไปนะคะ มันก็จะสวยรูปภาพมันก็จะเป็นสีเนียนๆนะคะ แล้วก็จะไม่เลอะเทอะด้วยนะคะ และให้เด็กๆนะคะ อัด คลิปส่งให้คุณครูในทางไลน์กลุ่มนะคะ ว่าเด็กๆได้ทำอะไรกิจกรรมอะไรในวันแม่บ้างนะคะ วันนี้ครูเหมียวก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ลุงสมชายมาอีกละ จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง นิทานเรื่องหนูนิด เด็กดีไม่ดื้อรั้นเด็กๆอยากฟังแล้วใช่ไหมขยับเข้ามาใกล้ๆคุณครูเรนูเลย เดี๋ยวลุงสมชายจะเล่าให้ฟังว่าทำไมหนูนิดถึงเป็นเด็กดีไม่ดื้อรั้น วันหนึ่งนะเป็นวันหยุด คุณพ่อคุณแม่ก็พาหนูนิดไปห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเพื่อจะไปซื้อของใช้ หนูนิดก็เดินตามคุณพ่อคุณแม่ไป พอไปถึงห้างคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าหนูนิดวันนี้หนูนิดซื้อของได้ชิ้นเดียวนะคะ ห้ามร้องไห้เอาหลายๆชิ้นนะคะ หนูนิดก็บอกตกลงค่ะคุณพ่อคุณแม่ พอไปถึง ร้านค้าแล้วคุณหนูนิดก็หันไปเห็นสมุดกับดินสอสี หนูนิดกับคุณแม่คะหนูขอซื้อดินสอสีนะคะ จะไปไว้ระบายวาดภาพระบายสี คุณพ่อคุณแม่ก็บอกตกลงได้เลย คุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อให้พอได้ ดินสอระบายสีกับสมุดละ หนูนิดก็เดินออกมา เดินผ่านหน้าร้านขายตุ๊กตา หนูนิดก็เริ่มร้องไห้จะเอาตุ๊กตา ก็บอกคุณพ่อคุณแม่คะหนูนิดอยากได้ตุ๊กตาค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าไม่ได้ หนูนิดซื้อไปแล้ว1ชิ้นละ หนูนิดตกลงกับคุณพ่อคุณแม่ว่าซื้อ1ชิ้นแล้วจะไม่เอาอะไรอีก หนูนิดก็เริ่มร้องไห้ ร้องไห้เสียงดังกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็ล้มตัวลงไปนอนดิ้นกับพื้น คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่สนใจ คุณพ่อคุณแม่ก็เดิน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 จากไป หนูนิดก็รีบลุกขึ้นวิ่งตามคุณพ่อคุณแม่ก็ร้องไห้ตะโกนไปเสียงดังร้องเสียงดัง พอกลับมาถึงบ้าน หนูนิดร้องในรถอีก พอกลับมาถึงบ้านหนูนิดก็นอนเจ็บคอ หนูนิด อาบน้ำนอนเข้านอนหนูนิดก็เจ็บคอจังเลยวันนี้ หนูนิดนอนสะดุ้งตื่นขึ้นมา หนูนิดว่าเอ๊ะทำไมเจ็บคอมากๆเลยเนี่ย เสียงก็แหบไม่มีเลย หนูนิดอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน พอไปถึงโรงเรียน หนูนิดคุยกับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็หัวเราะเพราะว่าเสียงหนูนิดแหบมากไม่มีเสียงเลย หนูนิดเจ็บคอ ร้องเพลงชาติ หนูนิดก็ไม่มีเสียง เพื่อนๆก็หัวเราะ คุณครูก็บอก อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง หนูนิด เดินไปในห้องหนูนิดก็ไม่คุยกับใครเลย คุณครูก็สังเกตเห็นว่าทำไมหนูนิดไม่คุยกับเพื่อน พอพักกลางวันคุณครูก็ถามหนูนิดว่าทำไมหนูนิดไม่คุยกับเพื่อนๆเลย หนูนิดบอกหนูนิดเจ็บคอค่ะคุณครู หนูเสียงแหบไปหมดเลย เสียงหนูจะไม่มีแล้ว คุณครูก็ถามว่า หนูนิดไปทำอะไรมาถึงเจ็บคอ หนูนิดก็บอกเมื่อวานหนูไปห้างกับคุณพ่อคุณแม่ หนูร้องไห้จะเอาตุ๊กตา แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ หนูก็เลยร้องเสียงดัง ร้องจนถึงบ้านเลย จนหลับเลย คุณครูก็บอกว่า หนูนิด ทีนี้อย่าทำแบบนี้นะ อย่าเป็นเด็กดื้อรั้น ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ซื้อให้หนูนิดอีก ซื้อให้ชิ้นเดียวแล้วไม่ซื้อให้อีก เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องเก็บเงิน เอาไว้ทำอย่างอื่น เอาไว้ซื้ออาหาร ซื้อนม อะไรให้หนูนิด คุณพ่อคุณแม่ต้องใช้เงินเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นคุณหนูนิดต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดเงินนะคะ หนูนิดก็บอกค่ะ ทีนี้หนูจะไม่ทำอีกละ พอตกเย็นโรงเรียนเลิก หนูนิดก็ไปถึงบ้าน หนูนิดก็บอก คุณพ่อคุณแม่คะ หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษค่ะ ที่หนูร้องไห้เอาตุ๊กตาเมื่อวาน ทีนี้หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว หนูจะไม่เอาตุ๊กตาตัวใหม่ละ เพราะหนูมีตุ๊กตาของหนูอยู่ละ มีพี่หมีอยู่แล้ว พอตกเย็นคุณหนูนิดก็อาบน้ำเสร็จแล้วเข้าห้องนอน ก็ไปหยิบตุ๊กตาตัวเก่ามา เอามานอนกอด หนูนิดบอกว่า หนูนิดมีตุ๊กตาพี่หมีตัวเดียวก็พอละ ไม่เอาอีกละ สงสารคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ต้องทำงานหนัก หาเงินมาให้หนูนิดใช้ หนูนิดไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทำงานหนัก ทีนี้หนูนิดจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว หนูนิดจะเป็นเด็กดีไม่ดื้อรั้น อ้าว จบลงแล้วนะคะ ลุงสมชายจะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วค่อยมาฟังใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ